สวัสดีค่ะมาพบกับน้องฮาร์ทอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา แกะไอ้นี่ให้ดูนะคะเพิ่งได้มาจากโรงเรียน เพิ่งได้มาจากโรงเรียนนะคะ แค่ทำง่ายๆก็แค่ ใส่สีผสมอาหาร กะกาว นี่ก็ทำง่ายๆเอง มันไม่ใช่สลามนะสบู่ก้อน แล้วก็มีถุงมาให้นะคะ ใครอยากได้ก็สั่งมาเลยนะคะ ราคา แค่ 10 บาทนะคะ ไปซื้อต่อที่โรงเรียนสมโภชกุลอนุสรณ์200 ปีได้เลยนะคะ ตอนนี้เรา จะมาแกะให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นะคะ ขั้นตอนแกะ แล้วสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของต่างๆที่ใช้ในโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้หมวก สั่งซื้อในไลน์ใน TikTok ไลน์มาถามได้เลยนะคะ ราคา 5 บาทค่ะ ใส่ตุ๊กตาได้ เอาตุ๊กตานอนได้ โอเคไหมคะ นี่ค่ะถ้าเกิดใครส่งกระเป๋าอันนี้นะคะ ราคา 90 บาทค่ะ 90 บาทนะคะ ใส่อะไรได้เยอะหมดเลยค่ะบัตรประชาชนตังใส่ตรงนี้นะคะ ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวตังมันจะหาย นี่ไงคะ ตัง2 บาทค่ะ เห็นไหมมันจะเก็บไว้ตรงนี้ สั่งแล้วเข้ามาหาใน แอปเลยนะคะ ใน IG เลยนะคะไลน์มาได้เลยค่ะ ไลน์ได้หมดเลยค่ะ ไลน์ค่ะ ไลน์ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ แชทนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีกระเป๋าให้ดูด้วยนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ